ครับวันนี้อยู่ไซต์งานที่หนองมะขอนะครับ เอ่อเทเทคานชั้นสองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วพอดีรถเครนเพิ่งไปมาไปเมื่อกี้นะครับ มาไม่ทัน ตอนนี้กำลังเกลี่ยนะครับ ก็ใช้เครื่อง vibrator นะครับ ไล่อากาศออกเสร็จแล้วเราก็ฉาบหน้านะครับ ให้มันเรียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น support นะครับ ให้ช่างยืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหล็กนะครับ เหล็กเอาไว้ยึดไม่ให้คานเอียงนะครับผมฮะ นี่ครับ เหล็กสิบหกนะครับแต่ละจุดครับ อันนี้เราก็จะเกลี่ยหน้านะครับ อันนี้ค่า strength สองแปดศูนย์นะครับ โครงสร้างที่แกร่งนะครับ โครงสร้างค่อนข้างที่จะแกร่งมากนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เทเสร็จแล้วนะครับผม ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูลักษณะการประกอบแบบคานนะครับ นะครับ เราจะยึดเหล็กไว้ไม่ให้ไม่ให้คานเอียงนะครับผมฮะ ครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนการทำงานของช่างนะครับ ฉาบหน้าให้เรียบนะครับผม ครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ